สวัสดีครับผมมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มาพ้อกันในห้องครัวกับเมนู พะโล้เป็ดพี่น้องเสียดพะโล้เป็ดมื้อนี้นะครับซื้อเป็ดมาตัวหนึ่งพี่น้อง นะครับ เครื่องปรุงก็สิมี ขิงแก่ เขาเอิ้นอิหยังแปดเหลี่ยม ปวยกักเนาะพี่น้องปวยกักอบเชยแล้วก็น้ำตาลปี๊บอันนี้เป็นน้ำตาลกรวดพี่น้อง นะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลกรวดนะครับผม แล้วก็ผงพะโล้พี่น้องผงพะโล้แล้วก็ พริกไทยดำหากผักชีกระเทียมนะครับ ก็สิใส่ซอสหอยซีอิ๊วดำหวานซีอิ๊วขาวนะครับ พี่น้องใส่สำนีพ่อพี่น้องสำนีก็แซ่บแล้วนะครับผม มาลงมือเฮ็ดกันเลยพี่น้อง ก่อนที่ มาเฮ็ดพะโล้นี่พี่น้องล้างเอาเกลือถูออกดีๆนะครับเกลือถูออกให้ไอ้พวกขนอหย่างมันเนี่ยดึงออกให้หมดนะครับมันจังบ่คาว ตูดเป็ดนี่ถ้าผู้ใดบ่มักกินมันก็ปาดออกนะครับ นี่หมองนี่มันเขาจะมีเครื่องสำอางพี่น้องก้อนสองก้อนนี่มันสิกินมันสิมีกลิ่นนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนี่ผมมักนะครับ ผมมักผมว่ามันเป็นกลิ่นเฉพาะตัว เฉพาะตัวของมันดีนะครับผมบ่เอาออกนะครับ ผมถ้าผู้ใดบ่มักก็ปาดออกพี่น้องปาดนี่ก็ นี่ก้อนสองก้อนนี่เขาเอิ้นเครื่องสำอางมันพี่น้องนะครับ ผม มาลงมือเฮ็ดกันเลยพี่น้องติดตามนะครับ ผม พี่น้อง ก่อนอื่นเขาสิเคี่ยวน้ำตาลให้มันเป็นสีน้ำ ใหม่ๆก่อนนะครับมันจังหอมพี่น้อง ใส่มันไปหน่อยนึงนะครับผม น้ำตาลกรวดครับน้ำตาลปี๊บพี่น้องเคี่ยวให้มันแบบออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับจะได้หอมๆพี่น้อง ได้สีสันมันพร้อมนะครับผม อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับผมน้ำตาลปี๊บเป็นน้ำตาลมะพร้าวพี่น้อง เคี่ยวไปจนกว่าเขาสิเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับแล้วค่อยเติมน้ำลงไปพี่น้อง ผมบ่มีตะหลิวไม้ใส่ตะหลิวเหล็กแทนเสียหม้อหมดแล้วพี่น้อง <laughs> อุตส่าห์ถอยไปถอยหม้อมาใหม่ได้นี่ กลับดูไบก็จะเอากลับนับไปนำไปใส่อยู่ดูไบเดี๋ยวพี่น้อง <laughs> ครับผมเริ่มออกสีน้ำตาลแล้วพี่น้อง ว่ามันสิไหม้เฮี้ยนกับเจ้า <laughs> นี่ครับผม ใส่เกลือลงไปจักหน่อยพี่น้อง หากผักชีพริกไทยดำนะครับ ขิงแก่ อบเชย โป๊ยกั๊กผู้ใดมีพริกหอมใส่พริกหอมลงไปพร้อมพี่น้อง เขาเอิ้นหยังเขาเอิ้นเฟียงเกียร์หยังผมบ่รู้คือกัน <laughs> ผงพะโล้นะครับผม ซอสหอยพี่น้อง สองทัพพี ซีอิ๊วดำหวานนะครับผม ใส่ซีอิ๊วดำจ๋ามันสิสีเข้มโพดพี่น้องใส่ซีอิ๊วดำหวานสีมันสิออกมาสวยนะครับ ซีอิ๊วขาวพี่น้อง พอมันสิเข้ม ส่ำนี้ก็หอมห่วยๆแล้วพี่น้อง มาบัดนี้เราใส่เป็ดลงไปเลยนะครับผม หม้อมันไอ้น้อยโพดพี่น้องมันบ่ท่วมเป็ด เดี๋ยวค่อยพลิกเอานะครับผม นี่ครับพี่น้อง ถ้าเราใส่น้ำหลายมันสิล้น เดี๋ยวค่อยกลับข้างเอานะครับผม ส่ำนี้แหละพี่น้อง มาครับผมตุ๋นข้างละครึ่งชั่วโมงพี่น้อง หม้อมันน้อยเรามากลับข้างเอานะครับผม ครับพี่น้องกลับข้างอีกครึ่งชั่วโมงกินได้แล้วพี่น้อง ติดตามนะครับผม ครบ1 ชั่วโมงแล้วครับผม น้ำเนี่ยเขาเฮ็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกินได้นะครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้นะครับ แซ่บพี่น้อง ผม เติมน้ำตาลกรวดไปประมาณ2ก้อนนะครับ พอดีเลยก๋วยเตี๋ยว พะโล้เป็ดนี่ผมสิมัก เข้มน้ำนะครับหวานตามนะครับแต่ว่าบางคนนี่มักหวานหวานน้ำเข้มตามนะครับ แต่สำหรับผมผมสิมักเข้มน้ำนะครับ ว้าวแซ่บพี่น้องครับผมกินของกันพี่น้อง เป็ดพะโล้นี่เป็ดพะโล้ อันนี้เป็นน้ำพะโล้นะครับเดี๋ยวมื้ออื่น เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้กินพี่น้อง มื้อนี้กินได้โตพ่อ <laughs> กินกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่พี่น้อง มื้อนี้ผมเฮ็ดใน <coughs> มื้อนี้คิดอยากเฮ็ดน้ำจิ้มข้าวมันไก่กินกับเป็ดพะโล้แม่พี่น้อง นะครับผมแซ่บๆกันครับผม ผักก็มี สลัดนะครับผมนี่ครับ กินซ้ำนี้พ่อพี่น้อง ของหายาก <laughs> เอามาพี่น้อง เป็ดพะโล้กันครับผม แซ่บมากเลยพี่น้องสุดยอดเลย นะครับ สวัสดีครับผมมาพี่น้องมากินเป็ดพะโล้พี่น้องเป็ดพะโล้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่เวลาตุนไปเกือบ 2 ชั่วโมงพี่น้องที่แรกว่าตุนชั่วโมงหนึ่งมันบ่เปื่อยปานใดพี่น้อง ตุนไปชั่วโมงครึ่งนะครับผมนะพี่น้องนะ ว่าจะกินกับตำหุ่งเปลี่ยนใจเฮ็ดน้ำจิ้มข้าวมันไก่พี่น้อง นี่ครับผม ว่าที่เปิด แอร์กันหนวกมันเสียงดังเลยพี่น้อง <coughs> เอามาพี่น้องมา ครับน้ำจิ้มข้าวมันไก่พี่น้อง กินข้าวห้องท้องกันพี่น้อง เมนูกินยาก <laughs> นะ กินแบบหนังจีนพี่น้องไม่ต้องซับต้องเซิร์ฟมันดอกพี่น้อง เป็ดไอ้มันเป็นน้ำแข็งอยู่พี่น้องมัน นี่ใหญ่หน่อยพี่น้อง โอ้ ห่อน <laughs> ห่อนมือพี่น้อง มาพี่น้อง นี่ครับ ถ่ายรูปลงหน้าปกก่อนครับ มาเรียบร้อยแล้วครับผมมา กินอี น้ำจิ้มข้าวมันไก่พี่น้อง มาพี่น้องมา เดี๋ยวเหลือ มื้ออื่นกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวสองเมนูเลย แซ่บขนาดรสชาติพอดีเด๊ะเลยพี่น้อง ที่แรก เราเทน้ำจิ้มซีฟู้ดเปลี่ยนใจพี่น้อง กินกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่แซ่บกัน บ่ได้กินโดนไหม แต่ก่อนเนี่ยมักมักเป็ดพะโล้ อยู่กรุงเทพฯ สั่งกินประจำนะครับผม เป็ดพะโล้เนี่ย <coughs> มักกินตรงนี้มันนะพี่น้อง น่องคือสะโพกเนื้อหน้าอก บ่ปานใดพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากนะครับผมเป็ดพะโล้เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง อยู่ดูไบผมเฮ็ดนี่โอ้ยเฮียเหมยมากขนาด ถามหาดูเฮียเหมยกับผู้ว่าหนองบัว บ่ได้เฮ็ดอีกจักเทื่อเป็ดพะโล้เป็ดพะโล้เนาะ เป็ดพะโล้นี่ <coughs> เข้มน้ำแซ่บพี่น้อง ทุกคนมักหวานน้ำแต่ผมมักเข้มน้ำนะ <coughs> เมื่อกี้กล้อง memory มันเต็มพี่น้อง ผมก็เลยลบคลิปเก่าออก นะพี่น้องนะ กินต่อครับผม กินน่องครับ <laughs> มักน่อง เนื้อน่ะบ่มักบ่มันบ่แซ่บเลยพี่น้องมักน่องมักน่อง เขาล่า แซ่บ กับตำบักหุ่งกับเขาพี่น้อง เปิดแอร์พี่น้องมันร้อนนะผมเลยเปิดแอร์ เสียหนวกหูจังไรครับพี่น้อง อยู่บ้านอยู่ประเทศไอ้ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนคักเลย38 39 40หม่องแซ่บหมดอ่ะ จิ้มตัวเจียวกับเขากันพี่น้อง ครับครับครับ อิ่มแล้วครับผม กินน่องไปสองน่อง กับกินน่องที่สะโพกไปสองอันพี่น้อง อันนี้ไว้ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดมื้ออื่นนะครับผม เพราะว่าน้ำไอ้พะโล้เหลือเต็มหม้ออยู่พี่น้อง เออ เออ เอออิ่มครับอิ่มแน่พี่น้อง กอกสองมาแล้ว <laughs> โอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ลำลากันไปสักก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ